สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะครับ ประจำวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 พฤษภานะครับมา เริ่มต้นกันด้วยที่ Time Frame Day เนาะ Time Frame Day ไม่ไปไหนเลยครับ ติดอยู่แค่เลเวลนี้นะครับ ติดอยู่ที่ 3297 โดยประมาณเนาะ ก็ยังติดอยู่ตรงนี้แล้วปิดเห็นตรงเนื้อเล็กๆ ตรงนี้ไหมครับ เนี่ยเนื้อเล็กๆ ตรงนี้ โดดนะ มีการโดดนะครับเนี่ยเห็นไหม มีการโดดของราคาเพื่อปิดสูงกว่าไม่ได้เปิดหรือปิดตามเงื่อนไขของตลาดคือ เวลาปิดของแท่งนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดของแท่งนี้เห็นไหมครับแต่เนี่ยมันโดดหนีขึ้นไป เช้งนิดนึงเห็นไหมครับนั่นแหละฮะมันเลยทำให้เห็นว่าตลาดจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับตัว ลงมากอย่างที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยเดี๋ยวผมขอลบก่อนมีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปอธิบายใน time frame ต่อไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยลบเนาะ โอเค <coughs> อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่ง ใน volatile ของ time frame day เนี่ย trend line มันค่อนข้างไกลนะ trend line ของ day เนาะ อยู่ตรงนี้ นี่คือ trend line ของ day ค่อนข้างไกลนะครับเนี่ยเวลามันลงมาเวลามันตัดเนาะ อ๋อไม่ใช่ขออภัยดูผิดครับดูผิดขออภัย นี่ trend line day อยู่นี่ มันต้องเป็นสวิงนี้ไม่ใช่สวิงนู้น นี่คือ trend line ของ day อยู่ประมาณนี้เนาะ trend line ของ day เนี่ยถ้ามันปรับตัวลงได้มันมาขนาดนี้แต่ถามว่าไกลไหมไกลครับ เนาะแต่ถามว่ามาได้ไหมมาได้เนาะ โอเคไปดู time frame H4 นะครับ ให้ผลใน time frame ที่เล็กลงเนาะ <coughs> รอบนี้คงจะให้อะไรที่ง่ายๆนะครับอันนี้เห็นไหมครับขึ้นไปโซนบริเวณนี้จากสัปดาห์ที่แล้วนะที่แจ้งไปเนาะบอกว่าถ้ามันเข้ามาอยู่ในโซนนี้ผ่านได้เนี่ยมันจะแตะ ไม่ผ่านเนาะแล้วยกตัวหนีแต่ทีเนี้ยมันลงมาแตะถึงระดับเลเวลของ 3,297 แสดงว่าโซนนี้แหละคือโซนสำคัญแล้วก็โซนนี้อาจจะเป็นโซนวัดใจด้วย ในตลาดจริงๆถ้าเวลามองแบบนี้เห็นไหมครับแตะปุ๊บดึงเนื้อกลับต้องระวังนะฮะเนี่ยดึงเนื้อกลับต้องระวังนะ เพราะอาจจะมีคนที่เขาแบบ กลุ่มที่เขาแบบรอมาติเพิลราคาตรงนี้อยู่เนาะเวลามันลงมาถึงเนี่ยปั๊บดึงเนื้อกลับมันมีเหตุผลอะไรล่ะที่เลเวลเนี้ยที่ผมตีไว้ตั้งหลายสัปดาห์ถึงเอาอยู่ใช่ไหมหรือมองมันเป็นในเรื่องของ POC ก็ได้หรือ Point of Control เนาะสามารถมองมันเป็น POC ก็ได้นะครับเนี่ย ราคาพวกนี้เลเวลพวกนี้มันมีปัจจัยส่งผลหมดเนาะเนี่ยเบรกขึ้นไปได้ย่อตัวลงมาไม่ผ่านชุดนี้พยายามจะเช็คอีกทีนึงว่าผ่านไม่ผ่านไอ้แท่งสีแดงที่ปิดวันนี้นะ ที่ปิดตอนวันศุกร์นะ มันจะอาจวันจันทร์อาจจะมีเปิดตลาดมาแล้วอาจจะเช็คหรืออาจจะไม่เช็คก็ได้ยกหนี เดี๋ยวมาหาเหตุผลกัน แต่ที่แน่ๆ อันนี้ trend line ของ 4 ชั่วโมงเนาะ trend line ของ 4 ชั่วโมงก็ค่อนข้างไกลนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ trend line ของ 4 ชั่วโมงเนาะ เส้นสีขาวนี้คือเลเวลที่สามารถปรับตัวลงมาได้ ถ้ามันไม่ผ่าน แต่ทีเนี้ยมันโดยภาพเนี้ยมันพยายามฟ้องว่ามัน ไม่อยากลง แต่ก็ใช่ว่าจะลงไม่ได้นะครับ รอดูหน้างานวันจันทร์หรือวันอังคารเนาะ ถ้ามันมีการปิดแบบไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตลบก่อนนี่ให้จำไว้นะครับ กรอบนี้คือกรอบสำคัญในการปรับตัวของ Day ถ้ามันปรับลงมา มันจะลงมาที่นี่ แต่ถ้าไม่ trend line พวกนี้ติดนะครับ ติด trend line เนาะ ถ้ามีใครที่สาย Smart Money นะ ก็จะเข้าใจว่า Equal Low Equal High มีการเคลียร์ Equal Low เสร็จปุ๊บเบรกขึ้น เคลียร์ Equal High ย่อตัวลงมาไม่เอาอะไรเนี่ย โซนเนี้ยมันมีอะไร อันนี้ผมใบ้ให้แล้วนะ เนี่ย โซนเนี้ยมันมีอะไร มันจะลงมาเอาฟึบเนี่ยก็เอาละ เอาเสร็จก็ดึงเนื้อกลับ ชุดนี้มีโอกาสที่จะ ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ดอกแดกดอกแดกอยู่แถวนี้เนาะ จนกว่าจะมีข่าว หรือมีแรงผลักดันให้มันไปในทิศทางนั้นอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับ โซนที่ต้องระวังเลยคือ Day สามารถลงมาตรงนี้ได้ แต่ H4 มองว่าไม่อยากลง มองว่าไม่อยากลงนะ นะครับ ยังมีอีกตั้งหลายต้านเนี่ยที่อยู่ข้างบน เห็นไหม เส้นสีส้มเนี่ย ต้าน2ต้านเนี่ยทำไมเอาอยู่ล่ะ แล้วต้านข้างบนนี้ทำไมมันจะไม่ไปรับใช่ไหมว่าทำไมมันจะไม่ไป test ของใช่ไหมล่ะ มันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ ที่ตีให้เนาะ แล้วก็ มาดู1ชั่วโมง ที่จริง trend line ตรงนี้ตีไม่ได้ แต่มัน ขอดู time frame เล็กอีกนิดนึง โอเค งั้นตี1ชั่วโมงให้ก็แล้วกัน ตีไป1ชั่วโมงให้เนาะ เบรกได้ก็คือได้ครับ เบรกไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ trend line ตรงนี้นะ อันนี้ใช้เป็น trend line ง่ายๆนะครับ 4 ชั่วโมงให้เป็นสีฟ้า 1 ชั่วโมงให้เป็นสีแดงก็แล้วกัน นะครับ 1 ชั่วโมงนะให้เป็นสีแดง อ่ะ อยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีในเรื่องของ อะไรอีก เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับเนี่ย คลิปมันจะยาวเกินเนาะ ให้ harmonic อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้มันติดที่ X point เนาะ ราคาติดที่ X point เห็นไหมครับ เมื่อราคาติด X point เนี่ย มันมีโอกาสที่จะ ไม่ลงต่อ แต่ถ้าลงต่อเนี่ยมันจะต้องหลุด C point กับ A point ให้ได้ แต่ทีเนี้ยมันติดแค่ X point แล้วมันดีดกลับ เห็นไหมฮะ ดีดเร่งกลับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีลุ้นอีกสักตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ก็มีลุ้นตัวนี้ครับ บริเวณนี้แหละ น่าสนใจก็คือเลเวลเดิมนี่เลยที่มันเอาอยู่ก็คือ 3,297 โดยประมาณเนาะ <coughs> ถ้ามันเอาอยู่ มันจะติดเสร็จปุ๊บ มันจะดีดขึ้นต่อ ดีดขึ้นไปไปหาต้านไหนก็เอาต้านนี้ก่อนเลย ถ้าหลุด C point ได้ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ หลุด A point ได้ อันนี้ขึ้นไกลเลยครับ เพราะราคาจะวิ่งเกินสามัญสำนึกของที่มันเคยทำเนาะ หรือวิ่งเกินตามความเป็นจริงอ่ะ มันจะวิ่งไปนู่นเลยข้างบนนู่นเลยฮะ ตรงนี้ผมให้เป็นสี <coughs> สีฟ้าไว้ สีฟ้าสวยๆ นะครับ เป้าหมายที่วัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังมองว่ามีโอกาสขึ้นมาถึง 3,796 ถึง 3,826 ได้นะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณมันมีโอกาสขึ้นมาได้ แต่ก็อย่าเพิ่ง buy ad ครับ บางทีตลาดมันมีการผันผวนเนาะ บางทีมันอาจจะ มีการตกหรือว่า มีการทุบแบ่งขายอะไรบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วดูแผนดูอะไรเนี่ย ตรงไหนผ่านได้ไม่ได้ ถ้ามันยืนได้เนี่ยมันจะไปเองนะครับ ใจเย็นๆเนาะ โอเค เรามาต่อกันที่ Merrell นะครับ เรามาดูกันที่ Merrell เนาะ <coughs> Merrell ตอนนี้ติดอยู่ที่เลเวลของ 3,336 โดยประมาณนะครับ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเนาะ มีการพักตัว ก็ดูที่เลเวลนี้แหละว่ามาถึงหรือเปล่า ถ้ามาถึงเนี่ยมันก็จะเล่นอยู่แถวนี้ แต่ถ้าไม่ถึงแล้วยกหนี อันนี้คือมีโอกาสขึ้นต่ออีก2เลเวล ก็คือขึ้นข้างบนนี้ อย่างที่แจ้งไปนะครับ โดยประมาณเนาะ จะอยู่ประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของดอลลาร์ <coughs> ดอลลาร์พยายามยกตัวนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบของระหว่าง 99 เนาะ กับ 101 ยังไม่หลุดไปฝั่งไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นการรอทิศทาง อาจจะใช้ข่าวเพื่อมาผลักดัน แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเงินเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้นโยบายมากกว่า หรือแผนการเงินเนาะ เข้ามาช่วยปรับนะครับ <coughs> โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แผนสัปดาห์หน้าเนาะ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แผนก็ยังคงง่ายอยู่ ก็ใช้เป็น trend line ง่ายๆนะครับ ก็เสริมด้วย harmonic เนาะ แล้วก็มีเลเวลสำคัญไกด์ไว้ให้อยู่ละนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ขอบคุณผู้ติดตามครับ ผู้ที่เข้ามากดหัวใจ ผู้ที่เข้ามาดูคลิปต่างๆเนาะ สามารถทักบอกกันได้ คุยกันได้ หรือมีปัญหาสามารถทักมาถามได้นะครับ ว่าเกิดยังไงขึ้น การเทรดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ห้องเรียนฟรีมีซิกให้นะครับ ก็ถามว่าห้องเรียนฟรีก็ไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับห้องนักเรียนที่จ่ายค่าคอร์สนะครับ ก็เป็นความรู้ง่ายๆนะครับ ที่สามารถให้ท่านพอเข้าใจนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์เนาะ โอเค ไม่ได้มีอะไรให้ละอยู่ประมาณนี้นะครับคลิป ทองคำในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ